สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับดราม่าคอมเมนต์ดราม่าคอมเมนต์ในวันนี้ครับพาไปฟังดราม่าคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลสามชาติเลยนะฮะประกอบไปโดยเวียดนามมาเลและก็อินโดเรียกว่าเดือดจัดตอนนี้หลังจากที่อินโดฮะชิงตกรอบฟุตบอลชายซีเกมไปเสียแล้วหลังจากบอกว่าจะเคี้ยวกินทั้งอาเซียนครับเพราะว่าครั้งนี้ขนเอานักเตะลูกเซี่ยวมาด้วยเห็นเขาบอกเป็นชุดที่ดีที่สุดขาดแค่มาชิราโน่เท่านั้นนะครับสโมสรยุโรปไม่ปล่อยมาตามฟอร์มแล้วก็ควรเข้ารอบได้นะครับแต่เผอิญว่าไปพลิกพลาดท่าแพ้ให้กับฟิลิปปินส์ทำให้ฟิลิปปินส์นี่เข้ารอบก่อนใครเพื่อนแล้วก็ต้องมาลุ้นในฐานะอันดับสองที่ดีสุดนะครับทั้งๆที่มาเลทิ้งโจทย์มาให้แล้วก็คือทุกอย่างอยู่ในกำมือครับเหมือนกับไทยตอนนั้นที่เจอสิงคโปร์ที่ต้องยิงห่างสามลูกอินโดก็ยิงได้สามจริงๆครับแต่พม่าดันยิงคืนหนึ่งลูกสถานการณ์เหมือนไทยเลยเจ็บตกรอบอย่างช้ำชอกเพราะซีเกมคือสิ่งที่เขาคาดหวังที่สุดผู้หลักผู้ใหญ่ก็ลงมาเล่นกับสิ่งนี้เพราะว่านั่นคือการกู้ศรัทธาครั้งแรกนะฮะผมว่า เอ เอฟ เอฟ ครั้งหน้าเนี่ยอินโดเอามาเต็มแน่ศรัทธาตัวนี้กู้ไม่คืนฮะตกรอบไปแล้วพม่าก็แสบแสบครับดึงเวลาจนอินโดร่วงไปฟังคอมเมนต์กันว่ามีความเห็นเช่นไรสำหรับอาเซียนเราเริ่มต้นเริ่มต้นตั้งแต่เวียดนามก่อนเลยเม้นแรกครับของเวียดนามบอกว่าลูกบอลอยู่ที่มุมสนามกำลังจะได้โยนเข้าสนามแต่ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาเสียก่อนฮะน่าหงุดหงิดจริงๆพวกเขายังจะไปตีพม่าอีกด้วยเม้นต่อมาฮะกล่าวว่าน่าเสียดายถ้าเวียดนามชนะอินโดสัก สามศูนย์ น่าจะเป็นสถานการณ์ที่ดีนะเม้นต่อมาครับน่าเสียดายที่อินโดไม่ได้เข้ารอบรองชนะเลิศถ้าได้เจอกับไทยคงจะสนุกมาก <laughs> เม้นต่อมาครับสถานการณ์เหมือนดำดินเป๊ะเลยเม้นต่อมากล่าวว่าแต่ว่าทีมชาติไทยไม่ชอบเล่นกับมาเลเซียนะเม้นต่อมาครับเวียดนามก็ช่วยเหลือมามากแล้วถ้าพวกเขาไม่สามารถกำหนดชะตาชีวิตของตนเองได้พวกเขาก็ต้องยอมรับมันอินโดนีเซียพลาดโอกาสมากมายในแมตช์นี้เวียดนามทวงบุญคุณครับเพราะว่าเวียดนามนี่อุตส่าห์เอาชนะมาเลได้เพื่อต่อลมหายใจนะอินโดแต่อินโดกลับพลาดเองเม้นต่อมาครับถึงแม้จะมีผู้เล่นชาวฮอลแลนด์สามคนอยู่ในอินโดนีเซียแต่พวกเขาก็ไม่สามารถผ่านเข้ารอบไปได้พวกฮอลแลนด์ยังไม่ได้ฉลองอะไรเลยในตอนนี้เหม็นต่อมาครับโค้ชทำผิดพลาดที่ไม่ส่งเจ้าเรเว่นลงสนามตั้งแต่ต้นเกมแต่เลือกใช้ผู้เล่นในประเทศมากกว่าแต่แฟนๆก็ยังตำหนิเขาอยู่ดีนั่นแหละเหม็นต่อมาครับเวียดนามได้เคลียร์ถนนแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานให้แล้วแต่พวกเขาก็ยังไม่ยอมรับมันอยู่ดีอินโดนีเซียเหม็นต่อมาครับกล่าวว่าอินโดนีเซียไม่ยอมเล่นเลยตลอดทั้งเกมแต่แสดงมันออกมาท้ายเกมโค้ชอะไรเนี่ยเหม็นต่อมาครับนี่แหละคือสิ่งที่แสดงเห็นถึงฟุตบอลก็เหมือนชีวิตถ้าคุณรับมือกับแรงกดดันจากชื่อเสียงไม่ได้คุณก็ต้องพ่ายแพ้ความหยิ่งผยองนั่นมันอันตรายถึงชีวิตเลยนะเหม็นต่อมาครับอินโดนีเซียเล่นแย่มากเหม็นต่อมาถ้าตอนนี้คุณเจอกับไทยดุยคุณคงโดนบทขยี้จนแหลกละเอียดแน่ปีนี้มีเรื่องอื้อฉาวมากมายทุกอย่างก็ชัดเจนไปหมดเหม็นต่อมาครับเสียดายไทยกับอินโด โอกาสที่ได้พบกันอีกครั้ง ซึ่งจะซ้ำรอยประวัติศาสตร์การแข่งขันมวยไทยและปัญจักในปีก่อนๆเมนต่อมาของเวียดนามบอกว่าฉันต้องการดูมวยไทยคงจะสนุกและมันดีเมนต่อมาครับกล่าวว่าตกรอบก็ดีแล้วจะไม่ต้องไปไล่ทำร้ายชาวบ้านเมนต่อมาครับกล่าวว่าถ้าเล่นแบบนี้จะไม่ได้เปรียบเลยมีแต่อินโดเท่านั้นที่ต้องรับผิดชอบเพราะมีโค้ชที่โง่กว่าด็อกไม่ปล่อยผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามจนกระทั่งช่วงท้ายความแพ้ทั้งการแพ้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความผิดของโค้ชควรไล่โค้ชออกไปซะเมนต่อมาครับยอมแพ้แล้ววันก่อนเวียดนามสร้างเงื่อนไขอำนวยความสะดวกให้อย่างมากแต่ก็ถูกคัดออกต้องโทษตัวเองที่ไม่รู้จักใช้ประโยชน์จากโอกาสอย่าโทษเวียดนามเลยฉันทำทุกอย่างเพื่อช่วยแล้วลาก่อนเมนต่อมาครับฉันเบื่อหน่ายกับอินโดนีเซียปู่ทวดของฉันเหลือเกินนั่นมันแย่มากเวียดนามใส่ใหญ่เลยฮะทวงบุญคุณแล้วฮะต่อไปเป็นมาเลเซียฮะมาเลเซียท่านแรกบอกว่าลาก่อนพวกสาวดัตเมนต่อมากล่าวว่าบางครั้งไอ้ความโหดร้ายก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องเมนต่อมาครับคุณเหมือนได้รับสิทธิ์การใช้ชีวิตต่อไปได้แต่โปรดประพฤติตนให้มันดีด้วยก็คือชนะไทยนะฮะเมนต่อมาครับสิ่งนี้ทำให้ฉันจะได้เจอกับสาวไทยคนหนึ่งเธอมีความสุขมากในตอนนี้เมนต่อมาครับกล่าวว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องเอาชนะทีมไทยในบ้านของพวกเขาคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองแต่คุณยังไม่เคยต่อสู้เลยกำลังใจคุณจะลดลงพวกที่มองโลกในแง่ร้ายมักจะดูถูกทีมตัวเองพวกเขาจะเชียร์เฉพาะตอนที่ทีมชนะและรอจังหวะวิจารณ์เมื่อทีมแพ้น่าละอายจริงๆเมนต่อมาครับและเจอกันนะประเทศไทย bye bye เมนต่อมากล่าวว่าทีมที่ตกรอบนะเป็นทีมที่ฝึกซ้อมมาหลายเดือนนะเออแต่ได้ลงเล่นเพียงแค่สองนัดเท่านั้นจะดีกว่าถ้าแบ่งออกเป็นสองกลุ่มให้แต่ละกลุ่มได้ลงเล่นมากขึ้นจะช่วยให้รุ่นเยาว์ได้รับประสบการณ์ที่ดีและส่งเสริมความก้าวหน้าของฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้มากเลยนะไทยความเห็นต่อมาครับกล่าวว่าทีมที่ไทยเป็นคู่ต่อสู้แข็งแกร่งมากพวกเขาทำได้ถึงเก้าประตูและเสียไปเพียงประตูเดียวเท่านั้นหวังว่าคุณจะทำได้ดีเมนต่อมาครับไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะผ่านเข้ารอบด้วยโชคหรือไม่แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณยังมีชีวิตที่จะสนุกกับกีฬาต่อไปได้ส่วนคนที่ไม่ผ่านเข้ารอบนะนะก็ต้องเก็บของกลับบ้านคืนนี้ได้เลย <laughs> เมนต่อมาของมาเลครับโล่งใจจริงๆที่มันกลายเป็นเรื่องจริงดีแล้วล่ะอินโดจะไม่ได้มาบอกว่าตนเก่งแบบนี้เนี่ยสิ่งสำคัญคือขอบเขตของพวกเขาย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นแห่งความเย่อหยิ่งเมนต่อมาครับสาขาเนเธอร์แลนด์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังไม่สมบูรณ์เมนต่อมากล่าวว่าอินโดคงจะคิดว่าเวียดนามช่วยเหลือพวกเขาแต่เปล่าเลยเวียดนามช่วยมาเลเซียต่างหากโดยการไม่ทำประตูเพิ่มในครึ่งหลังเมนต่อมาครับแพ้บ้างก็ไม่เป็นไรไทยแข็งแกร่งมากขอให้เล่นด้วยความกระตือรือร้นหน่อยนะครับความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าที่หลังก็อย่ามาทำโอ้อวดใส่พี่แสดงความเคารพต่อผู้ที่เข้ารอบซะความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าการเข้าแข่งขันในฐานะแชมป์เก่าและไม่ผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มถือว่าเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งเช่นเดียวกับเม้นต่อมาครับนี่แหละคืออินโดนีเซียในแบบที่ฉันรู้จักที่มีทั้งด้านมืดและด้านดีเม้นต่อมาครับต่อไปนี้ก็ควรหุบปากแล้วก็อิเล็กโทเฮียจะต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาทำลายวงการฟุตบอลอินโดนีเซียด้วย โอ้พวกนี้สะใจใหญ่เลยฮะต่อไปอินโดกันยาวๆ เม้นแรกของชาวอินโดบอกว่าตอนที่อินดราซาฟีเขาชนะในซีเกมเขาโชคดีมากเพราะตอนนั้นนักเตะรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีก็สู่ยุคทองไม่ว่าจะเป็นประตมาอาหารเดวังกาซานันตาแบ็คแฮมมาชิราโนและผมไม่คิดว่าโค้ชคนไหนจะพลาดในตอนนั้นดังนั้นตอนนี้พิสูจน์แล้วความเห็นต่อมาครับผมคิดถึงฟุตบอลอินโดนีเซียที่ดูสนุกมีกลยุทธ์ที่ชัดเจนการส่งบอลการเตะที่สม่ำเสมอและความแข็งแกร่งและความกระตือรือร้นแต่เกมนี้ค่อนข้างน่าเบื่อใครเป็นฝ่ายผิดและต้องแก้ไขอะไรบ้างความคิดเห็นต่อมาครับผมคิดถึงทีมชาติแบบนั้นจริงๆการที่คุณเล่นแบบนี้คุณได้บอลเลี้ยงบอลแล้วก็ล้มลงเพื่อรับบอลส่งบอลไปไกลสุดลูกหูลูกตาผู้รับบอลก็สุดจะเอื้อมถึงอินโดซาฟี่ได้นำทีมชาติแบบเดิมกลับมาแล้วส่วนท่านต่อมานี่บอกว่าใช่แล้วโค้ชท้องถิ่นของเราคือความภาคภูมิใจของเราขอแสดงความยินดีสำหรับเหรียญทองด้วยครับทีมโค้ชจะสั่งทำเหรียญรางวัลของตนเองผ่านทาง Shopee ส่วนท่านต่อมานี่ก็บอกว่าฉันไม่รู้จะพูดอะไรอีกแล้วขอบคุณอินดาซาฟี่ที่ทำให้อินโดนีเซียกลับมาใช้แผนการเล่นแบบเดิมคอมเมนต์ต่อมาครับทำไมฉันรู้สึกเจ็บปวดเหมือนกับการตกรอบฟุตบอลโลกเลยตอนนี้กำลังกลายเป็นที่ตลกขบขันเมนต์ต่อมาครับเสียดายโอกาสที่ได้เข้าไปเจอไทยอยากวัดกับพวกเขาอีกสักครั้งฉันเจ็บใจจริงๆส่วนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่ต้องห่วงจนถึงตอนนี้ครูพละศึกษายังคงมีกลยุทธ์ที่ร้ายกาจอยู่เมนต่อมาครับเย่กลับเข้ากรงได้แล้วเมนต่อมากล่าวว่าคุณมีสามคะแนนเหมือนกับติมอร์เลยสถานการณ์ของคุณเทียบเท่าติมอร์แล้วณปัจจุบันคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าในที่สุดความโหยหาทีมชาติแบบเก่าก็กลับมาการเลี้ยงบอลการส่งบอลยาวการเสียบอลและการตื่นตระหนกการวิ่งไล่บอลแบบบ้าคลั่งการเตะแรงๆเพื่อรับใบเหลืองเหลืองสุดท้ายก็แดงเมนท่านต่อมาบอกว่าพวกที่ตะโกนเมื่อวานก่อนว่าคุณคือราชาแห่งอาเซียนหายไปไหนกันหมดต่อมาครับเข้าไปในถ้ำยังไงล่ะส่วนท่านต่อมานี่ก็บอกว่าอิริกโทเฮียคือผู้ทำลายล้างวงการฟุตบอลอินโดนีเซียเห็นต่อมาครับแต่ก่อนคืบหน้าไปมากทีมชาติของเราอยู่ในมือของชินแตยองตอนนี้กลับไปสู่จุดเริ่มต้นอีกแล้วการเล่นของเขาไม่น่าดูเลยขอให้ทีมชาติกลับมาเร็วๆส่วนท่านต่อมานี่บอกว่ากลับสู่การตั้งค่าโรงงานพื้นฐานที่สร้างไว้ดีแล้วโดยชินแตยองท่านต่อมาบอกว่ายุคมืดของวงการฟุตบอลได้เริ่มต้นขึ้นแล้วต่อมาครับฉันเคยบอกไปแล้วว่าตอนที่คุณได้แชมป์อย่าเที่ยวไปคุยกับใครเขาเพราะไทยเองเคยเป็นแชมป์มาหลายสมัยนั่นทำให้เราดูไม่ดีเลยเมนต่อมาครับฉันรู้สึกละอายใจที่ผู้เข้ารอบเป็นมาเลเซียเมนต่อมากล่าวว่าขอโทษนะไทยที่ไม่ได้ไปตามที่เธอต้องการฝากถล่มมาเลเซียด้วยคอมเมนต์สุดท้ายของอินโดครับบอกว่าเมื่อปีที่แล้วความตื่นเต้นในการเจอกับซาอุดิอาระเบียปะทุขึ้นปีนี้ใครจะคิดว่าจะมีข่าวที่เราอยู่ในระดับเดียวกันกับติมอร์เลสเตเดี๋ยวฉันจะไปเผาสำนักงานของคุณนี่แหละครับคือคอมเมนต์ของแฟนๆอาเซียนที่ต่างช็อกครับเพราะว่าอินโดเพิ่งประกาศตัวเองนะว่าจะเป็นทีม top หนึ่งของภูมิภาคนี้ทั้งชุดใหญ่ชุดเล็กพัฒนาอย่างถึงขั้นสุดถ้าเอาลูกเสี้ยวมานี่ตบได้ทั้งอาเซียนแน่มีลูกเสี้ยวก็ไม่รอดครับมันต้องมาสักสิบเอ็ดตัวอ้าวนั่นคือเรื่องราวคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้าสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า